สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะมาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์ขนาด 2 ตันนะคะ คันนี้จะเป็นยี่ห้อ TOYOTA รุ่น 02-8FG20 นะคะ จะเป็นรุ่นยกได้ 2 ตันนะคะ คันนี้เสาอยู่ที่ 5 เมตร 50 นะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้เสาสูงมากเลย ใครที่ต้องการนะคะโฟล์คลิฟต์เสาสูงนะคะ ตัวนี้จัดได้เลยนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นแก๊ส LPG เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆค่ะ นี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ TOYOTA นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อคุณจิรโรจน์นะคะ ขอบคุณค่ะ